มาถ่ายจบงานกับบ้านหลังนี้ครับ ส่วนแรกนะครับก็เป็นตัวหน้าบ้านหลังคาโพลีตันครับ หลังนี้จะมีทั้งงานต่อเติมและงานบิ้วอินเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูตามมาครับ เข้ามานะครับ เดี๋ยวมาทางโซนนี้ก่อนครับ เป็นห้องนั่งเล่นครับ นี่โซนมีผนังทีวีอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีตู้โชว์ตู้เก็บของตรงนี้ครับ เก็บรายละเอียดพวกมือจับนี่สวยๆนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ครับเป็นประตูที่ ต่อเติมโชเลสข้างบ้านนะครับ ทำเป็นหลังคาโพลีตันใส แล้วก็ขึ้นรูปเด็กดัดทาสีครับ ต่อกันด้านในครับ มาโซนฝั่งนี้ ใต้บันไดจะเป็นเอ่อตู้เก็บรองเท้าครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของฮาเฟเล่ครับ นี่ได้ มีกระจกอยู่ฝั่งนี้ด้วย มาต่อกับตรงนี้ครับ เตาผิง ลูกค้าต้องการเป็นเตาผิงครับ เป็นจะเป็นจอ แอล อี ดี ข้างในครับ มีกระจกโอเคแล้วมาต่อฝั่งนี้ครับ เป็นห้องครัว ห้องครัวเป็นประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวดู ลืมเลย ตรงนี้เป็นห้องทำงานครับผม นั่นก็เป็นชั้นวาง โอเค จบแล้วครับ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปต่อกับชั้นสองครับ อย่างตัวบ้านนี้นะครับ เขาจะจัดเป็นผนังคิ้วบัว แปะไปกับผนังปูนนะครับ แล้วก็ทาสี ผนังบัวรอบบ้านครับ ชั้นแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี แล้วก็ไม้เสาะร่องสวยงาม มากันที่ห้องนี้ครับ ห้องนอน ลูกค้าก็เริ่มทำที่นอนเตียงมาแล้ว ฝั่งนี้จะเป็น walk-in closet ครับ โอเค เดี๋ยว insert ให้ดูนะครับ อืม สวยงาม ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องน้องแมวครับ นี่ สวยงามเลย มีฉากกั้นห้องด้วย ครับ มาดูห้องนอนอีกหนึ่งห้องครับ เปิดเข้ามาก็ ขาวสวยเลย ฝั่งหัวเตียงฝั่งนี้ก็จะเป็นบานเลื่อน สองฝั่ง ปึ้งโอเค มีไฟอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น walk-in closet ครับ ตู้เสื้อผ้า อ่า ของเต็มเลย นี่เปิดมาไฟ ฝั่งนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ตอนนี้ก็เหลือเก็บงานนิดหน่อยนะครับ กับบ้านหลังนี้ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะไปกันที่ไหน เราติดตามกันไว้นะครับ วันนี้พวกเราคนดีไซน์ สวัสดีครับผม